สวัสดีค่ะ เย้ วันนี้จะมารีวิวเป็นสกุชชี่ที่จะเอามาแจกนะคะ นี่จะมีทั้งหมด 3 รางวัลนะ เราไปดูรางวัลที่ 3 กันเลยนะคะ รางวัลที่ 3 ก็จะเป็น บานโดนกัดแบบนี้นะคะ ก็ อันนี้เป็นหน้าแลบลิ้นนะคะ ก็อันนี้ เป็นรางวัลที่ 3 นะคะ รางวัลที่ 2 จะเป็นปอมปอมปูลินนะคะ ส่วนรางวัลที่ 1 ก็จะเป็นเดราคุมะแบบแพนเค้กแบบนี้นะคะ เป็นรางวัลที่ 1 นะคะ ส่วนกติกานะคะ ก็เพื่อนๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูใต้ description box นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ไว้นะคะ ส่วนใครที่เข้ามาดูแบบคนแรกๆอะไรเงี้ย แล้วยังไม่เจอ กติกานะคะ ก็รอสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยว มันก็จะขึ้นมานะคะ ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะคะ แล้วก็ กติกาจะอยู่ใต้ description box นะคะ ก็บ๊ายบาย